ขบวนขันหมากมาแล้วจ้าชาวอยุธยา
ว้าว
เอ้าโห ฮิโฮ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 
ฮิว
ขอเสียงด้านหลังหน่อยเร็วเพื่อนเจ้าบ่าวว่าไง เอ้าโห ฮิโฮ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  รอบสุดท้ายขอให้ดังสนั่นชาวอโยธยาไปเลยเอ้าโห
ไอแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไวปิงพอดี อาทุ่มตรงแต่งองค์ครืนกลายอาชักแถวเรียงรายหมายดูของดี ลมหนาวก็พัดไม่ยามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาทีแทนรำ ชีวิตเยแลมนั้นนะ เดี๋ยวขอโหอีกรอบหนึ่ง
โอ้ ฮิโฮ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 
มาทำอะไรคะ มาทำอะไรคะ
ครับ
มาทำอะไรนะคะ
อ๋อพอดีผ่านมาพอดีแถวนี้ ก็เลยมาเที่ยวหน่อย
อืม เจ้าสาวชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อแอร์ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ศศิธรครับ ธนูธรรมทัศน์ครับ
ยังนะยังนะ
ยังไม่ผ่านเหรอลูก
ยังไม่ผ่านนะ
ว่ามาเลยเอาอะไรเร็ว
เดี๋ยวดูซองหน่อย
อาภา
ซองเดียวไม่น่าพอนะคะ
จัดไปแม่
อีกสักซอง ผ่าน
เอาผ่านแล้วค่ะต้อนรับเข้าสู่บ้านของเจ้าสาวค่ะ
ฮัลโหล ออกกำลังกายค่ะ นิดหน่อย อะไรนะคะ
เรียกเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวมาหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆเจ้าบ่าวนะคะ
เพื่อนเจ้าบ่าวออกมานี่หน่อยครับ
มาค่ะ
ออกมาให้หมดเลย
โอ้โหแค่ท่าเดินก็รู้แล้วว่าพวกเขาจะของจริงนะ
แสดงว่าชอบใช้แรง
เพื่อนเจ้าบ่าวมานี่หน่อยครับ
โอ้โห
เพื่อนเจ้าบ่าวเติมก่อนนะเติมก่อน
เติมก่อนเติมก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำชามาด้วย
มึงอะไร เพื่อนเจ้าบ่าวมาอยากให้เพื่อนเจ้าบ่าวทำอะไรครับ อยากให้เพื่อนเจ้าบ่าวทำอะไร
ออกกำลังกายเบาๆ เบาๆเลย
เพื่อนเจ้าบ่าวมาเข้าแถวข้างหน้าหน่อยครับ เพื่อนผมเป็นตำรวจครับ ปีหน้าขึ้นพลตรีละ
โอ้
วิดพื้นก่อนเลย
ตำรวจมามานี่มานี่มานี่ไอ้แม็กมานี่
อันดับแรก
มานี่เอาเหล้ามานี่
พื้นที่ต้องมีอ่ะตบก่อน
เอาเหล้ามานี่ อย่ามา อยากให้ทำอะไรครับเอ๊ะคน
วิดพื้น
สองคนนี้นี่เคยมีอะไรกันมาก่อนปะครับรู้จักกันมาก่อนปะ สองคนนี้มีอะไรกันมาก่อนปะ วันนี้กูเป็นนายพิธีแทนแล้วกันว่าไง <laughs> กูขอโทษ
วิดพื้นก่อนเลยค่ะ คนกันเอง
กี่ทีดีคะ
วิดพื้น20
20ไป
ไปคุณตำรวจ
1 2 3 4 5 6 8 9 10ครึ่งทาง11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เฮ้ยเป็น
โอ้ย
อะไรไม่ได้มือสั่นๆเฮ้ยเราเป็นตำรวจ
ว่าให้ 21เลย ให้ 21 เลย
เราเป็นตำรวจ
ไม่พอ
ไม่พอ
เอาใครเพิ่มไหมเอาใครเพิ่มไหม
เหลืออีก2คนเหลือ2คนมาเลยมา
ลุกนั่ง
ลุกนั่ง
มากอดคอกอดคอหน่อยเพื่อนเจ้าบ่าวมากอดคอหน่อยแล้ว
ไขข้อดีกันไหมคะ
มึงนี่ห่วงเหล้าหายดังมาโท เอ๊ะ
ลุกนั่ง 10กระโดดตบต่อเนื่องเลยอีก10
ปากถือเหล้าเลย ไอ้พลอยก็ห่วงเหล้าจัง
เอายัง เฮ้เฮ้เฮ้โอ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 ้
9 10กระโดดตบต่อ
10 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10
โอเค
ขอบคุณเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยครับแต่เพื่อนเจ้าบ่าวเยอะไปไหนอยู่รอก่อนรอก่อนมีอะไรให้เล่นเยอะ
ด่านแรกผ่านแล้วค่ะ
มีอีก48ด่าน Hello guys, welcome to my wedding.
โอ้โห เจ้าบ่าวของเราเป็นคนมีความสามารถนะคะพูดได้หลายภาษาด้วยนะ
เห็นไหมดูแม่ให้เลย
ยังไม่ให้ผ่านนะคะ อยากให้เต้นหมูเด้งค่ะ
โอ้โหงั้นเพื่อนเจ้าบ่าวมาอีกแล้ว ไหนวะเมียใครวะ เอาผัวมาเต้นได้ผัวมันอ่ะ ไอ้แหว่งยังไงวะผัวเมียมึงอ่ะ มึงมาเต้นหมูเด้งให้เมียมึงดูหน่อยดิ
เด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
แม่ทำเป็นไม่เคยเต้นมึงอ่ะ
twerk ค่ะ twerk
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ช่วย มาหมูเด้งหน่อย
เดี๋ยว
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
จะถามเดี๋ยวจะถามพ่อเจ้าบ่าวถ้าพ่อเจ้าบ่าวโอเคก็ให้ผ่านได้
มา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 หมูเด้ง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 ขอดูเอวด้วยมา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 หมูเด้ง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 ขอเด้งกว่านี้ได้ไหมมามามาหมูเด้งหมู
เพราะ ดูตัวหน่อยตัวหน่อย ตัวหน่อย
เพื่อเพื่อนวันนี้ทำได้ทุกอย่างเลยวันนี้เพื่อเพื่อน
เด้ง
จัดไปเพื่อนลุย
เด้งเด้ง
เด้งๆหน่อยเพื่อน
หมูเด้ง
ต้องเด้งกว่านี้เด้งกว่านี้
ขอเบียดหน่อยครับขอเบียดหน่อยขอเบียดหน่อย
เด้งหมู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 เด้งมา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 หมูเด้งหมู
เจ้าบ่าวต้องเด้งด้วยนะ
ไป
เด้งหมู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 เด้งมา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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 
เจ้าบ่าวเด้งด้วย โอเคไหม โอเคไหมคะโอเค
ยังไม่ผ่านค่ะ
ให้ทำอะไรต่อให้ทำอะไรต่อ
ส่งผัวเข้าไป
ขออีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรจ๊ะ
ขอเพลงเยแลมค่ะ
พี่แพทจัดหน่อยพี่แพท
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไหวเป่งพอดีไป
ไป
มาทุ่มตรงแต่งตรงเอืองายสักแต่เรียงรายมาเด้อ ลมหนาวก็ไปไม่ยามราตรีไปใจแลมโซพีก็ออกมาที่แทนรำ
โอเคไหมโอเคยัง
ให้ผ่านก็ได้ค่ะ จะอ้วกแล้วค่ะ
ตอนนี้คนใกล้ประตูก็ไม่ไหวแล้วใกล้ใกล้ลูกไหลออกมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าเอลดีนะจะอ้วกค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ด่านนี้กูโคตรกลัวเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กู กลัวเมียมึงมากเลยด่านเนี้ยกูโคตรกลัว
ก่อนอื่นนะคะ หนูขอคุณแม่คนละหนึ่งซองก่อนค่ะ จริงจริงจริงขอบคุณค่ะ ด่านนี้ไม่ยากค่ะ เรามีรูปประกอบให้ทำ โอเค เดี๋ยวกำไร insert
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นดีๆนะครับ รูปดีๆนะ เปิดดีๆนะลูก
โอเค เป็นรูปนี้ต่อตัวนะคะ
ไอ้ใคร ไอ้ใครจะทำวะเนี่ย
7 คนค่ะ
กูยืนอะไม่รู้ว่ากูยืน
7 คน7คนมา
9 9ดูรูปดูรูป 19 18 17 16 15 14 13 12 11แอนอีกแอนอีกคนหลังอ่ะ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ใช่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 
เอ อตากล้องตากล้องอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อนให้ตากล้องเก็บภาพก่อน อ่ะอยู่นิ่งๆไปก่อนนะ
พวกมึงก็ทำกันเนาะ เช้าเช้า8 โมงมาทำอะไรกันหน้าโรงแรมวันเนี้ย
อ่ะให้
กูมาทำอะไรกันที่นี่วะเนี่ย
โอเคค่ะเก็บภาพกันครบแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ผ่านค่ะ
โอเคค่ะ
กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
ใกล้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเจอกับเจ้าสาวแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นขอซองก่อนนะคะ คุณแม่ <laughs> คุณแม่คะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ไม่หนักไม่หนักก็ก่อนที่พี่เต้เนาะจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนาะก็เราอยากจะมั่นใจว่าแบบพี่รักพี่สาวเราแค่ไหน ก็ขอคาถาบูชาเมียสักหน่อยค่ะ เอาให้เรามั่นใจนะคะว่าพี่เนี่ยรักพี่สาวเราจริง
โอ้
เอาให้พี่สาวหนูได้ยินด้วยนะ
เอ๊ะเอ๊ะหลับตาลงกันอะไร
โอ้
ฮะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น
ค่ะเร็วๆนะคะ
อยู่
พี่สาวหนูจะรอแล้ว
เด
กูอ่านเสร็จคงประมาณ
ขอเป็น
10:30อ่ะจะบ้าไงไอ้ห่า
ไม่เป็นไรค่ะ5 นาทีซอง
ขอเป็นจัง โยโย
เลิก
โยอ่ะโยขอเป็นจังหวะแรปไปเลยโยโยไป Check it out เอ๊ะเอ๊ะ ทำสมาธิอยู่ โย
รักเมียต้องอดทน
โย
ต้องเป็นคนเคารพเมีย
Come on yeah
รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
สงสัย
รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร
รักใคร
รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย
เขาก็เมีย
รักเมียอย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงา เราจะเลียเอ้ย้
โอ ย
รักเมียอย่า รักเมียอย่าเที่ยวดึกเกิด ผิดสำแดง
เออ
รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว
เยอะเฮ้
รักเมียเพราะว่าเมีย
ไม่ยอมใคร
ไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
ใหญ่กว่าเมีย
รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้
อย่าเอาดีๆนะเอาดีๆ
ต้องมีเมีย
เอ้ยผ่านไปซิอย่างงี้
ไหน รักพี่สาวหนูบ้างไหมคะ รักพี่สาวหนูมากไหมคะ
รักมากครับรักมาก
ไหนขอบอกรักให้แบบพวกหนูชื่นใจหน่อยค่ะ
รักแอร์มากครับ
โอเคให้ผ่านได้ค่ะ
ผ่านค่ะ มีประตูค่ะ
สวัสดีค่ะ ประตูนี้นะคะ เห็นตั้งแต่แรกว่าเอวเจ้าบ่าวกับเอวเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยแบบพลิ้วมากเลย
เอวเพื่อนเจ้าบ่าวผิวมากผิวมากๆขอบอกผิวสุดๆเอวเพื่อนผมผิวมาก
ใช่ใช่ใช่แต่ประตูนี้ไม่อยากดูเอว ร่างกายเรามันยังมีอย่างอื่นที่มันทั้งยืดได
เอาว่ามาเลยดีก้ว่า
หดได้
อะไรเอ่ยคุณ
ฮะ
อะไรยืดหดเช้าเช้ามามันจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ
จริงเหรอคะมันจะหดใช่ไหม
อากาศเย็นๆอย่างนี้
อยากจะให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวลอดประตูไปนะคะ ลอดประตูนะคะ ขอดนตรีหน่อยนะคะ เดี๋ยวดูความยืดและหดของเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาราโกสิบ่หูดมาชอคือหักแท้น้องอายสั่งบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวสั่งบ่อยากโอ้ยแต่มันตกมันต่ำลงอ่ะสีขาวโอ้ยเป็นลีลาเป็นลีลาเว้ย
ไปไป ไป
โอ้ ละนะ
อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โอ้ยก็ อผิวแพรวพราว
ก็อย่างนั้น
รุ่นใส่แบบสบายระเบิดหน้าต่างว่า
ต่อเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่มีใครกล้าโชว์ความยืดเลย
พร้อมคงเสียนนอนอเห็นแล้วอยากหัวรอคงเสียนนอนอเห็นแล้วอยากหัวรอโทปอกคุณรูปหล่อ
ไอ้บอสไอ้บอสมา ไอ้ เหี้ย
ลืมพูดซิบลืมพูดซ
อันนี้มันหิดแล้วอันนี้มันหดแล้ว
บ โอ้
พอดีว่าตึง
โอ้ละนะ
จงกระเบนตึง แล้วผู้หมวดมาผู้หมวดมา
เฮ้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 
แม่ลีลามันดีจริงๆสมแล้วที่เมียมีลูกสอง
โอ้โอ้ โอ้ลืมพูดสิบลืมพูดสิบ โอ้โอ้โอ้ลืมพูดสิบลืมพูดสิบลืมพูดสิบพูดสิบพูดสิบพูดโอ้ยยังไงยังไงเอ้ยยังไงวะเอ้ยเฮ้ยเออเฮ้อเฮ้อ
จะยืดหรือจะหดคะจะยืดหรือจะหด
มึงไปเริ่มใหม่ปะ
เฮ้อลืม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 พูดสิบ
ให้เจ้าบ่าวสอนใหม่ไหม
ลืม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 พูดสิบลืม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 พูดสิบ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 เฮ้อ
บีมาบีมาบีมา
ปะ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 ยังยังยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบ โอ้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 
อีกหลายด้านเว้ยเฮ้ยเก็บแรงมาอีกหลายด้านเว้ย
โอ้
ไปดิ โอ้เอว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 มา
โอ้โอ้ยทำไมทีมนี้เขาเน้นเอวกัน โอ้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 
วันนี้อากาศหนาว
เฮ้เฮ้
เดินมาฟันออกปากมาเลย
อาผ่านค่ะ สุดยอด
โอ้ประตูนี้โคตรน่ากลัว น่ากลัวมาก เฮ้ยใครเฮ้ย
ประตูนี้มี3คนนะครับ เห็นเพื่อนเจ้าบ่าว เหนื่อยๆเลยให้กินน้ำสักหน่อยครับ
เฮ้ยข่าวแบงค์เลเตอร์มันก็ดังอยู่นะจะเอางี้จริงเหรอ
เห็น
พรุ่งนี้มึงดังนะ
ให้เพื่อนเจ้าบ่าวครับ เห็นเต้นมาเหนื่อยๆครับ หาอาหารกันครับ
โอ้โห แก้ว
นี่เล่าอะไรเก๊เล่าอะไร
แก้วแก้ว
โอ้โหหงทองไอ้แม็กมึงชอบเลยได้ข่าว ไม่เป็นเอ้ย
ไม่หมด2 คูณ 2ครับ
เพื่อนผมเที่ยวมาตีนฝาหอย
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมลัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปราน รื่นรถบลันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อละกินละหาหลังให้เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจเพราะอายเกิดน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเราขอเร็วขึ้นหน่อยฮะ ดื่มน้ำมาพันดื่มฝันน้ำพรอ้อนลมชมดาวร่วมเด็ดบางดวงลมเล้ามาล้อมมาลม
โชว์ให้เด็กมาดูไปหนู
สมใจทุกค
เอาปืรบมือ
น หมดแล้ว
เย้ ผ่าน
ให้เพื่อนเจ้าบ่าวพูดชื่อกิ๊กเจ้าบ่าว5 คน
โอ้ย ไม่มีไม่มีใครมีไม่มีบ้าหรอ
มันเกินกว่า5ว่ะ
ไม่มี
อันนี้ ขอตอบแทนเจ้าบ่าวนะครับ เพื่อนผมไม่เคยนอกใจใครครับ
เฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก
สาบานก็ตายฟรี
ให้บ้านไฟไหม้เลย เช่าเขาอยู่ไม่เป็นไร
ผ่านไหมคะ ผ่านนะอ่ะผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่าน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 
บีคะ บีคะบี
โอ้เรียกบีคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินไหนมาก่อน
เขาอยากเห็นเอลบีล่อนเมลอนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เมลอนเมลอน
ขอดูของเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย อยากได้เมลอนเมลอนอ่ะ
อันมันน้อยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว ถึงไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเซตุมเล็งแน่ๆเชียว สัดเพียวไปแล้วมันก็แล่นเป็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 นมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนและนี่ต้องทำยังไง กดสามก็มากดสี่ก็มาก็ไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมลอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมลอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลยอีกทีอีกทีเมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลยต้องอย่างนี้สิเว้ย โอเคค่ะ โอ้โห สุด ขอรุ่นโม คุณพ่อ